สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมฝรั่งอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราปลูกไว้นะครับ ซึ่งก็คือฝรั่งหวานพิรุณนะครับ ฝรั่งหวานพิรุณ เป็นสายพันธุ์ที่ปรับปรุงมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่ง ตามข้อมูลเนี่ยได้รวบรวมจุดเด่นของฝรั่งพันธุ์ดีหลายๆสายพันธุ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น จะมีเนื้อละเอียดเหมือนฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็มีความกรอบนะครับ เหมือนฝรั่งแป้นสีทองนะครับ และอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือมีความหวานนะครับ เนื้อหนานะครับ เมล็ดน้อยนะครับ จากลูกนี้นี่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็น่าจะสัก 70% แล้วสำหรับความแก่ของเขานะครับ ซึ่งก็คิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะ เอาไปชิมได้แล้วนะครับ ต้นนี้เนี่ยปลูกมาไม่ถึง 1 ปีนะครับ ต้นเล็กๆ แต่ก็ให้ผลดกเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ